บทที่ 9 นะครับ เป็นการสร้าง Activity สำหรับโครงการหรือกิจกรรมสำหรับโครงการนะครับ ขอเริ่มต้นที่ โจทย์เลยนะครับ จงทำการสร้างกิจกรรมหรือ Activity ตามผังโครงสร้างรายการงานด้านล่าง ด้วยโปรแกรม PRIMAVERA นะครับ จากที่เราได้สร้าง Work Breakdown Structure นะครับ มาแล้วนะครับ ต่อมาเราทำการสร้าง Activity หรือว่ากิจกรรมสำหรับโครงการนะครับ ซึ่งกิจกรรมเนี่ยจะประกอบด้วยชื่อกิจกรรม และก็ระยะเวลานะครับ ตาม หมวดงานต่างๆนะครับ ตามที่แสดงตรงนี้นะครับ ดังนั้นหากเราต้องการสร้างกิจกรรมนะครับ ทำได้อย่างไรนะครับ กลับไปที่โปรแกรมนะครับ ที่หน้าต่าง Work Breakdown Structure นะครับ ที่จากบทที่ผ่านมาที่เราสร้าง โครงสร้างรายการงานนะครับ ต่อมาเรา ไปที่หน้าต่างทำงาน Activity นะครับ คลิกนะครับ ตรงนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้เราอยู่ที่หน้าต่างทำงาน Activity และจะปรากฏ นะครับ หมวดงานที่เราสร้างขึ้นนะครับ วิธีการคือเราเลือกหมวดงานที่จะสร้างกิจกรรมนะครับ เริ่มต้นที่ Foundation นะครับ เริ่มต้นที่ Foundation เลือก Foundation แล้วก็คลิกปุ่ม Add นะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อคลิกปุ่ม Add แล้วนะครับ เรา นะครับ พิมพ์ ชื่อ Activity Name นะครับ อันแรกคือ Excavate นะครับ แล้วก็คลิก Finish ได้เลยนะครับ โดย แล้วก็ใส่เวลานะครับที่ Original Duration นะครับ 7 วันนะครับ ต่อมาคลิก Add นะครับเข้าไปอีกนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ เราก็คือ เปลี่ยนชื่อที่ Activity Name นะครับ ต่อมาคือ Form นะครับ คลิก Finish นะครับ แล้วก็ใส่เวลานะครับ 15 วันนะครับ ต่อมาก็คลิก Add อีกนะครับ แล้วก็ใส่ที่ Activity Name นะครับ คลิก finish นะครับ ใส่ระยะเวลานะครับ 2 วันนะครับ Add นะครับ ทำเช่นเดียวกันนะครับ คลิก finish ไปนะครับ แล้วก็ใส่ระยะเวลานะครับ ต่อมาที่หมวดงาน framing นะครับ เลือกหมวดงาน framing แล้วก็คลิกปุ่ม Add นะครับ ทำเช่นเดียวกันเลยนะครับ ใส่ นะครับ ใส่ระยะเวลาตรงนี้นะครับ คลิก finish นะครับ ใส่ระยะเวลาครับ คลิก Add อีกครั้งนะครับ เพื่อเพิ่มกิจกรรมเข้าไปนะครับ นะครับทำใส่ระยะเวลานะครับ ทำเดียวกันนะครับ คลิก Add เข้าไปนะครับ Finish ครับ คลิก Add ไปนะครับ คลิก Finish นะครับ นะครับในกรณีที่เราอาจจะพิมพ์ผิดนะครับ เราสามารถที่จะดับเบิลคลิกแล้วก็แก้ไขชื่อได้เลยนะครับ ในหมวดงานอื่นก็ทำลักษณะเดียวกันนะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นของกิจกรรมนะครับ เราสามารถที่จะมาแก้ไขในรายละเอียดได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อเราสร้างกิจกรรมแล้วนะครับ เราจะเห็นได้ว่า จะเกิด taskbar นะครับ ตามความยาวของ Original Duration ที่เราใส่เข้าไปนะครับทำเช่นนี้นะครับกับบทงานที่เหลือ เราก็จะได้กิจกรรมนะครับสำหรับโครงการนะครับ ขอให้ทำให้เสร็จนะครับ เราก็จะได้กิจกรรมสำหรับโครงการนะครับสำหรับบทนี้ก็ จบเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ